Good morning ค่ะ วันนี้ไปซื้อช็อกโกแลตมาใช่ไหมคะ หมดนี่คือ 3,000 กว่าบาทแพงมาก แล้วคือในร้านนะเขาจะมีแบบหลายรสชาติมาก มันจะเป็นบาร์ยาวๆ ซึ่งเราสามารถชิมได้ทุกรสในร้านของเขาเลย นี่นะคะ 500 บาท เป็นสตรอเบอรี่ เป็น white choc นะคะ 529 บาท เป็น cornflake milk นะคะ เป็นสตรอเบอรี่ผิดราสเบอรี่ค่ะ อันนี้ 431 บาทแค่นี้ตลอดมันอร่อยมากเลยนะคะ นี่มาซื้อมาอีกนะคะ อันนึงเนี่ย อันนี้จะเป็นรส tree nut นะคะ อร่อยมาก อันนี้มันจะแบบไม่ค่อยหวานมากใช่ไหมคะ แล้วก็จะมีถั่วเยอะ ซึ่งแบบกินแล้วแบบชอบอุ๊ย617เพิ่งเห็นราคาก็เขาเลยว่าโอเคเราเอา 100 แต่มันอาจจะเป็นแบบ 100 บวกๆ อย่างอันเนี้ยมันก็คือ 126 มันอาจจะไม่ได้ 100 เป๊ะเพราะว่ามัน manual หักเนาะแบบสตรอเบอรี่กับราสเบอรี่มาอีกอันนึงนะคะ ซื้อมาแบบไม่เยอะอะประมาณ3 3 4 อันแต่แบบเป็นชิ้นเล็กๆนะคะ ชิ้นละ